โห
เธอคืนร่างแล้ว แล้วก็ดูเปรี้ยวมากแม่
สีแดงเข้ากับเธอมาก
หายแล้วเหรอ
ตอนนี้ แต่ถ้าฉันตื่นเต้นมากเกินไปมันจะกลับมา
โอ๊ยแอบบี้ยิงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะ บางอย่างรู้สึกเปลี่ยนไปแฮะ
แอบบี้ขอเน้นๆเฮ้ยเจ็บชิบหาย เกแล้วล่ะ ฉันยังสงบนิ่งมีบางอย่างในตัวพวกเธอเหมือน จะปราบเจ้าแพนด้าได้นะโห รักของเราไง
เราเหมือนผ้าห่มอุ่นที่โอบกอดเธอนะ
ใช่ แบบนี้ฉันจะได้ห้องของฉันคืน <gasps> จะได้ชีวิตฉันคืนแล้ว ไม่ เจ๋งกว่านั้นอีก เธอจะได้ไปดูโฟร์ทาวกับเราได้ ใช่ นี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้ดูพวกเขาด้วยกัน พวกเราจะไปขอพ่อแม่คืนนี้
จะขอจนกว่าจะได้เลย
ใช่จะไปหรือไม่ไป แต่ฉันขอแม่ไม่ได้ ถ้ากูขอดิกูโดนระเบิดเกียร์หมาแน่สัตว์ ระเบิดจ้าบอกแก ตอนนี้เธอควบคุมมันได้แล้ว ฉะนั้นพิสูจน์ให้แม่เธอเห็นสิ แม่จะได้ให้เธอไป จะเอตัวเอง ชิบหายแล้วแม่มาไอ้เหี้ยพวกมึงกลับไปเร็วๆเลยเดี๋ยวแม่เอากูตายได้ถ้ามึงรู้ว่ามึงมาเนี่ย
ถามจริง
เดี๋ยวโทรหาฉันสัญญาเลยนะ
รับด้วยนะเม
สู้ๆนะเพื่อน